สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไบร์ทแล้วนะจ๊ะแล้ววันนี้นะคะเราห่างหายจากการแกะลองนะคะก็ไม่ห่างหายไปนานมากหรือเปล่าก็อาจจะรีวิวรีวิวอยู่เออวันนี้นะคะไบร์ทนะคะก็ได้ item นะคะจากใน Shopee นะคะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าราคาค่อนข้างคุ้มนะคะเพราะว่าตลับจริงนางก็คือราคาค่อนข้างสูงแต่อันเนี้ยได้หมดถึงสี่ชิ้นนะคะทุกคนนั่นก็คือเซตนี้เลยจ้าตาดานี่ เป็นของ Espoir นะคะทุกคนนี่ตัวนี้เลยเนาะ cushion เกาหลีนะคะในเซตนี้ก็จะมีรองพื้นแบบหลอดเล็กๆนะคะเดี๋ยวไปจะแกะให้ดูกันเลยดีกว่าอะเนาะจะได้แบบหายสงสัยว่ามีอะไรบ้างก็จะอันแรกก็จะเป็นพับนะคะของ Espoir แล้วก็จะเป็น รองพื้นหลอดนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็จะเป็นงาน cushion นะคะ กับ refill นะคะทุกคนซึ่งเป็นตลับจริงนะคะตลับจริงที่อยู่ประมาณแบบเป็นพันเลยนะของ Espoir เพราะว่า Espoir เนี่ยเป็นแบรนด์เกาหลีที่แบบเป็นฝั่ง counter brand เอางี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรานะคะแล้วไบร์ทก็จะบอกว่าเซตเนี้ยมันค่อนข้างถูกเพราะอะไรปะห้าร้อยทุกคนแล้วมันได้สี่อันอะเออแล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาจะมีกันทั้งหมดสามเฉดสีก็มียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองและยี่สิบสามสีที่ไปได้นะคะก็เป็นเบอร์ยี่สิบสามแล้วก็จะเอาเป็นเข้มสุดเพราะบางทีเราไม่ชัวร์กับเฉดเฉดสีของแบบ cushion ทางฝั่งเกาหลีเงี้ยเราก็จะไปเอาพยายามสีที่มันแบบให้มีในเข้มที่สุดหรือว่าเกือบเข้มสุดเนาะก็อันนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสามนะคะสีที่ไปใช้ตามปกติใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะรองพื้นหรือ cushion อะไรเงี้ยก็จะอยู่ประมาณเบอร์ยี่สิบสามหรือยี่สิบห้าประมาณ เอ็น ซี ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบห้าประมาณเนี้ยเออเนาะก็ บางทีผิวมันก็ขาวก็จะไปถึงยี่สิบเอ็ดบ้างบางทีก็ตอนนี้ก็กลางๆนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเนื้อ cushion กันเลยดีกว่านะคะวันนี้จะมาทดสอบ cushion เนาะแค่ราคาห้าร้อยอะทุกคนได้สี่ชิ้นก็คุ้มแล้วนะเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะจ๊ะ
A few minutes later.
ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะไบร์ทนะคะจะให้ดูครึ่งหน้าใช่ไหมว่าไบร์ทลงไปแล้วเป็นไงนะคะงั้นเดี๋ยวจะให้ดูเลยเพราะว่ากล้องนะคะมีปัญหานะคะมันดับไปเนาะก็ ลงไปแล้วนะคะนี่ก็คือครึ่งหน้านะคะที่ลงนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะความต่างก็ไม่ได้มากนะคะแต่ว่าด้วยความผิวแบบบางๆและ glass skin แบบมีความฉ่ำๆหน่อยๆนะคะก็ไม่ได้ matte แห้งนะคะมีความเล่นแสงอยู่กรุบๆนะเห็นไหมด้วย ตรงไหนที่มันจะโดนแสงมันก็จะมีความเล่นแสงเลยนะการปกปิดแบบว่ามันอาจจะไม่ได้มากนะคะทุกคนก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์มาช่วยแล้วถ้าใครที่แบบว่าต้องการปกปิดริ้วรอยนะคะหรือว่ารอยสิวรอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวจะลงอีกให้อีกข้างหนึ่งให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย กล้องมันดับจริงๆนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยเนาะก็เดี๋ยวลงให้ทั่วหน้าเลยนะคะจะบอกว่าเนื้อตัวเนี้ยแปลว่ามันค่อนข้างเกลี่ยยากกว่า cushion ที่เบยเคยมีมานิดนึงนะคะแต่ไม่ได้มากมันอาจจะมีสะดุดบ้างเนาะคือรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเนื้อเขาจะมีความแบบกึ่ง matte กึ่งฉ่ำๆหน่อยอ่ะมันไม่ได้ matte ไปซะทีเดียว แต่ว่าพับเนี่ยนุ่มมากทุกคนแล้วก็ตลับแพ็กเกจคือแบบ สวยสวยอ่ะเออเนาะ นี่นะคะ กดๆไปเลยนะ การปกปิดนะไม่ได้มากนะคะแบบว่าอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะคอนซีลเลอร์นะคะมาปกปิดใต้ตาเราหน่อยเนาะ ใต้ตาพอดีเราเป็นคนใต้ตาค่อนข้าง คล้ำนะคะแบบไม่ได้แบบว่าใต้ตาใสนะคะก็คลินิกยังปิดนะคะ อืม เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ คือถามว่าผิวสวยไหมแบบว่าผิวสวยเลยนะ เพราะว่า Espoir เนี่ยเป็นตัวที่แบบ เพิ่งเคยจะได้ลองนะคะเป็นครั้งแรกเนาะ แต่ว่าเขาก็มี cushion เป็นหลายรุ่นแล้วแหละ แต่ว่ารุ่นขายดีของเขาก็คือสีทองตัวเนี้ยนะ จริงๆแล้วให้ refill มาอีกอันหนึ่งก็สามารถใช้ได้นาน แล้วก็แต่ Espoir เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบ ฝั่งด้านเกาหลีค่อนข้างที่จะดังมากทุกคน เนาะ มีใครอยากดูคลิปเปิดกลุ่ม cushion ไหม ก็จะไล่ราคาไปเลยแบบว่ามีแบบถูกๆด้วย แล้วก็แบบมีแบบอาจจะมีแบบหลักร้อยถึงหลักพันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ช่วงนี้ช่วงนี้เราจะค่อนข้างอินกับ cushion นะคะ รีวิว cushion บ่อยอย่า อย่าเพิ่งเบื่อนะทุกคน เพราะว่าไบร์ทกลับกลับมาทำให้แบบว่าช่วงปีที่แล้วเราอะทดลองของค่อนข้างน้อยมากเลยนะ พวกแบบ เคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่า drugstore อย่างเงี้ยที่เขาออกออกมาอย่างเงี้ยเราก็ตามไม่ทันด้วยนะ อีกอย่างก็คือแบบเรายังไม่ค่อยมีงบไง จริงๆนะที่พูดจากความเป็นจริงนะยังไม่ค่อยมีงบนะ ช่วงนี้เนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าต้นปีเนี่ยไม่ได้ลองอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับ ปีนี้ก็จะพยายามลองให้หลายๆอย่างให้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะ ตัวเองไหวเนาะ อ่ะนี่ก็คือบิวไปเลยนะคะ แปลว่าเนื้อเขาเนี่ยสามารถบิวได้ อืม มันไม่ได้เนื้อหนา แต่คอนซีลเลอร์ก็ไม่ต้องลงก็ได้นะ ถ้าเราเซ็ตแป้ง อ่ะ นี่ก็คือลงหน้าเสร็จแล้วนะคะ เหลือลงคอเนาะ เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาเจอกันจ้ะ ตอนนี้นะคะไบร์ทนะคะ ก็ได้ลงงานผิวของ Espoir เสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ finish ผิวที่ได้นะคะ ต่างๆ ตาอาจจะเวอร์นะ วันนี้มีรีวิวนะคะ ไปดูกันได้นะคะ ไม่รู้ว่าคลิปไหนลงก่อนกันเนาะ ผิวค่อนข้างสวยนะคะ เดี๋ยวขอดูในกระจกนิดนึงเนาะ คือจะบอกว่าผิวมันค่อนข้าง โอเคเลยนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่าสีนะคะ ก็ปกตินะ แต่ว่าการปกปิดเนี่ยอาจจะไม่ได้ปกปิดมาก แล้วมันก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ช่วยนะ ก็ตอนแรกว่าจะลงแต่เออไม่ลงดีกว่านะ ก็จะได้ดูเลยนะคะทั่วๆหน้าว่าเออเราลงแบบ cushion ตัวนี้ตัวเดียวๆแล้วเนี่ยระหว่างวันเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน แต่ว่าได้ finish ผิวที่ดูบางเบาสบายผิวนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะแบบสำหรับไบร์ทนะเขาเขียนส่วนตัวของไบร์ทก็คือเนื้ออาจจะเกลี่ยยากไปนิดนึง แล้วก็นิดเดียวเท่านั้นมันไม่ได้แบบว่ามากนะคะ ถ้าเกลี่ยมากก็ไม่เกลี่ยยากมากก็ไม่ไหวนะคะ แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าตัวนี้เนี่ยเล่นแสงได้ดีนะ ผิวดูแบบสวยๆฉ่ำๆดี มันดูแบบ ไม่ได้แบบว่าดูด้านๆ คือถ้าแบบมีความเป็น matte เกินไปอย่างเงี้ย ผิวเรามันก็จะดูแบบ ไม่มีมิติอะทุกคน แต่อย่างเงี้ยมันดูแบบเห็นปะ วันนี้ก็ไม่ได้ปัดไฮไลท์นะคะ วันนี้ก็ใช้เล่นแสงด้วยแบบพวกงาน glitter ซะมากกว่าเนาะ ก็ผิวก็คือปกติเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวถ้างานนะคะ เราไปเริ่มจับเวลานะคะ แล้วก็ทดสอบตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ
A few minutes later.
ค่ะ ตอนนี้นะคะไบร์ทกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน หน้าก็จะมีความวิบวับเวอร์นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเหงื่อนะ แยกแยะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหงื่อนะคะ เหงื่อออกเยอะมาก แต่จะบอกว่า cushion แทบไม่ติดแมสนะคะ เกาะผิวได้ดีเลยนะคะทุกคน ร้อนมากทุกคนบรรยากาศแบบนี้ร้อนมาก นี่สี่โมงแล้วยังร้อนอยู่เลยอ่ะทุกคน โอ้ย very hot นี่ก็เหงื่อ แต่จะบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อไหม ก็เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึงเนาะมันจะเป็นคราบหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปนั่งตัดงานก่อนนะคะ
A few minutes later.
และตอนนี้นะคะ เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะ ก็จะมาอัปเดตรวดเดียวให้จบเลยเนาะ ก็ไบนะคะ เริ่มแต่งหน้าไปประมาณบ่ายโมงถึงสองโมงเนาะ ก็เริ่มไปสองโมงกันนะ ก็สองโมงสามโมงสี่โมงห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม ประมาณแปดถึงเก้าชั่วโมงแล้วนะคะ คือจะบอกว่าผิวตอนนี้นะคะ มันยังแบบปกติดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลุดไปบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็คือแบบตามสภาพของ cushion นะคะ แปดถึงเก้าชั่วโมงเนี่ยมันก็อาจจะมีต้องหลุดบ้างแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ แต่การติดทนเนี่ยถือว่าเนื้อ cushion บริเวณทางหน้าเนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แล้วไปรู้สึกว่าอย่างหนึ่งเนี่ย cushion ตัวนี้เนี่ยเนื้อนะคะเขาเขาค่อนข้างจะเกลี่ยง่าย เอ้ยเกลี่ยง่ายหรืออะไร <laughs> ขออภัยค่ะ เกลี่ยยากก็จริงเนาะ แบบแต่ไม่ได้แบบว่าที่บอกไปว่ามันก็ไม่ได้เกลี่ยยากมาก แต่แค่มันรู้สึกว่ามันสะดุดมันไม่ได้ลื่นลื่นเนาะ แต่จะบอกว่าตัวนี้นะคะของ Espoir สีทองนะคะ ก็คือผิวนะคะ ยิ่งผ่านไปเนี่ยมันดูมีมีมีความยิ่งแบบกระจายแสงและผิวมันดูยิ่งฉ่ำๆขึ้น แล้วก็สี cushion ไม่ drop นะคะ ติดทนนะคะทุกคนเนาะ ผิวก็สวยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่หนักหน้าเลยนะคะ เบาสบายหน้ามากนะคะ อืม แล้วก็ไม่มีตรงไหนเป็นคราบเป็นขุยด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ผิวแห้งของฉันนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้ก็คือรอดจ้ะไม่ตุยนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะของ Espoir นะคะ โดยรวมไปแล้วว่าชอบนะ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อะไรเงี้ย การเกลี่ย cushion ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องค่อยๆเกลี่ยหน่อยเนาะ เพราะว่าเวลาเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เนียนอะด้วยความที่ว่าเนื้อ texture เขามันไม่เหมือนตัว cushion ที่ไบเคยหลายๆหลายตัวที่เคยใช้มานะคะ มันก็เกลี่ยได้นะคะ แต่ว่าค่อยๆเนาะ ไม่ต้องไปลงทีเดียวทั้งหน้าแล้วค่อยเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ย มันงั้นก็บอกได้ใช่ป่ะทุกคน คือตอนนั้นอะไปลองเกลี่ยที่รู้สึกเกลี่ยยากเลยก็เพราะว่ามันไม่ไปกับตัวพับของของตัวเนี้ยเนาะ แต่ถ้าใครใช้แล้วดีอยู่แล้วก็โอเคเลยนะคะสำหรับไบร์ทเนี่ยไปใช้แล้วไบร์ทก็รู้สึกประทับใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าผิวสวยมาก เหมือนแบบยิ่งผ่านเวลาไปนานๆผิวก็ยิ่งสวยใช่ปะสำหรับตัวเนี้ย อืม เป็น cushion เกาหลีตัวหนึ่งที่ไปใช้แล้วเฉดสีค่อนข้างที่จะรอดนะจ๊ะ ยังไงไว้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ